ค่ะกลับมาติดตามช่วงที่สองของเจาะลึกขายตรงกันต่อนะคะเมื่อช่วงที่แล้วค่ะเราได้เกริ่นในส่วนของทฤษฎีนะคะแมวจับหนูในธุรกิจขายตรงนะคะซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆมันก็สรุปง่ายๆมันก็เป็นทฤษฎีที่หลายๆคนอาจจะรู้จักดีนะครับในช่วงยุคหนึ่งนะครับของประเทศจีนนะครับยุคที่เติ้งเสี่ยวผิงนะครับ
ค่ะ
พูดเป็นวลีสำคัญที่เป็นวลีเด็ดสำหรับการที่จะพัฒนาประเทศไปสู่ความสำเร็จเนี่ยก็คือจะไม่เลือกวิธีการหรือรูปแบบต่างๆนะครับก็เปรียบเสมือนกับว่าแมวนะครับถ้าจะจับหนูไม่จำเป็นต้องแมวสีขาวแมวสีดำหรือแมวสีเทาอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสีไหนก็ได้แต่ขอให้จับหนูได้แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นโยงมาถึงเรื่องขายตรงตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเส้นทางการทำธุรกิจขายตรงทุกคนก็มีความฝันนะครับมีการกำหนดเป้าหมายว่าจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับจะจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรือขึ้น
อืม ค่ะ
top ห้า top สิบ ของอทั้งระบบนะครับก็เป็นเป้าหมายที่หลายๆบริษัทใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะให้ตัวองค์กรของตัวเองขับเคลื่อนไปนะครับสู่เป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับแต่ว่าในหลักการที่เราได้เห็นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการคุยกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการดำเนิน ธุรกิจขายตรงนะครับที่อาศัยบุคลากรในองค์กรนะครับซึ่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนอยู่นะครับซึ่งบางครั้งคนที่เป็นผู้บริหารองค์กรนี้หรือองค์กรหลายๆแห่งนะครับอาจจะมองว่า
ค่ะ
อยากจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่จะรีคูดคนเข้ามานะครับเข้าสู่กระบวนการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มีการกลั่นกรอง
ค่ะ
หรือทราบอยู่แล้วรู้ประวัติของบุคคลนี้อยู่แล้วแต่ก็ ยังอ้าแขนรับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยในเรื่องของการทำขายตรงเนี่ยคนที่จะทำธุรกิจนี้จะต้องมีความรอบรู้มีความเขาเรียกว่า มีความสามารถวิเคราะห์เก่งกาจรอบด้านนะครับอาจจะเก่งมากกว่าคนทั่วๆไปนะครับซึ่งบางครั้งไอ้ความเก่งเนี่ยมันก็ทำให้ผิดเพี้ยนไปออกนอกลู่นอกทางไปนะครับจนดูเสมือนกับว่าเป็นธุรกิจขายตรงที่ออกจากนอกลู่นอกทางเป็นนอกรีดไป
สามารถวิเคราะห์ได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่บริษัทบางแห่งนะครับ มีการรีครูทคนเข้ามามันก็โอเคอาจจะเห็นการเติบโตขององค์กรขับเคลื่อนไปได้ดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ผลที่จะตามมาในอนาคตบางครั้งมันก็ไม่แน่เสมอไปว่าการที่ได้คนเก่งๆมาร่วมงานมีศักยภาพสูงมีการทำการตลาดที่วิจิตรพิสดารต่างๆนะครับเพื่อทำให้องค์กรเติบโตนะครับแต่กระบวนการหรือวิธีการบางครั้งเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูแลนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆแห่งนะครับที่จะเจอปัญหาก็คือว่าระยะเริ่มต้นได้คนเก่งคนดีมีความสามารถนะครับเข้ามาร่วมงานนะครับแต่ไม่ได้ไปสนใจว่าวิธีการทำงานของเขาหรือเนื้อหาของการทำงานของเขาเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นสุ่มเสี่ยงไปว่าสุดท้ายมันก็เลยลากเอาบริษัทเข้าลงเหวไปด้วยกันนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ เป็นยังไงนะคะ อืม
ปล่อยให้คนที่บางคนเข้ามา
ค่ะ
control เมื่อควบคุมระบบในการสร้างเครือข่ายต่างๆนะครับซึ่งวิธีการอาจจะผิดเพี้ยนก็อย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำไปแล้วเกิดมาผิดพลาดทีหลังอันนี้คือจุดที่นำไปสู่ ความวิบัติของธุรกิจขายตรงได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีอย่างที่บอกก็คือเป็นการ
ค่ะ
เอาแมวมาจับหนูโดยที่ไม่ต้องดูแมวว่าหน้าตาเป็นอย่างไรจะเป็นสีอะไร
ไม่ต้องดูจับไปหมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นแมวแมวดำแมวขาวจะเป็นแมวแมวดีหรือแมวที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่มีการคัดเลือกคัดกรองกันนะครับนี่คือเป็นปัญหาของระบบขายตรงนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้คนที่บางกลุ่มบางประเภทเข้ามาทำธุรกิจหรือเข้ามาแอบแฝงนะครับอยู่ในองค์กรของตัวเองไม่มีการตรวจตาดูว่ากระบวนการทำงานของเขาไปทำความเสียหายให้กับลูกทีมไหมหรือดูแลลูกทีมหรือสมาชิกในเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
ทำให้สมกับเป็นบริษัทขายตรงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆองค์กรนะครับอย่างกรณีหนึ่งนะครับคงจำได้ดีนะครับว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็มีของผู้บริหารอดีตผู้บริหารของบริษัทบิชเชอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งศาลก็มีการตัดสินพิพากษาแล้วว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่นะครับผู้บริหารทุกคนก็มีการถูก
อืม
<coughs> ร้องทุกข์กล่าวโทษจากผู้เสียหายเยอะแยะมากมายนะครับก็จำคุกไปก็เป็นแสนปี
ค่ะ เป็นแสนปีเลย
แต่ว่าระหว่างที่คดีไม่สิ้นสุดเนี่ยมันก็มีผู้บริหาร
ค่ะ
ท่านนี้นะครับก็ยังทำงานอยู่กับบริษัทขายตรงบริษัทหนึ่งนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือของ
ค่ะ
Unicity นะครับ
ค่ะ
เป็นแม่ทัพถือว่ามือหนึ่งของ
มือหนึ่งเลย
Unicity โดยซ้ำไปนะครับแต่สุดท้ายเมื่อผลออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ต้องคำพิพากษาต้องโทษอาญานะครับมันก็ทำให้เกิดกระบวนการที่นำไปสู่ความขาดความน่าเชื่อถือในองค์กรนะครับ แม้กระทั่งขวัญกำลังใจของลูกทีมต่างๆในเมื่อลูกแม่ทีมต้อง ถูก delete ออกไปจากระบบนะครับมันก็ทำให้ภาพพจน์บริษัทเสียหายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ อาจจะต้อง วางมาตรการในเรื่องกฎหมายต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเรื่องของการตีทะเบียนในเรื่องของผู้นำหรือตัวแทนต่างๆที่เป็นสมาชิกหรือนักธุรกิจอิสระนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี
ค่ะ
หลักหรือจะมีอะไร certificate อะไรการันตีสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะว่าควรที่จะมี record ของตัวเองที่น่าเชื่อถือที่จะเข้ามาสู่ระบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขืนปล่อยไว้โดยลักษณะที่ยังทำผิดซ้ำซากผิดจากองค์กรนี้ย้ายไปอีกองค์กรก็ยังทำผิดอีกนะครับแล้วย้ายไปอีกองค์กรอื่นๆก็ยังผิดซ้ำซากอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นปัญหาก็จะตามมาก็คือว่าระบบมันจะทำให้ความเชื่อมั่นนะครับในถึงคนที่สนใจจะมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
นะครับขาดความเชื่อมั่นกับระบบนะครับมันก็จะทำให้การ
อืม
ขับเคลื่อนนะครับหรือการที่จะ ล้างนะครับภาพพจน์
ที่ไม่ดี
ของธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นไปโดยความยากลำบากนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดกันมาหลายครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีบางคนนะครับแต่ก็คงไม่อาจไปใช้
ค่ะ
คำพิพากษาโดยเราเองว่าเขาเป็นคนผิดหรือเป็นคนเลวแต่ในเชิงพฤติกรรมเนี่ยมันมีสิ่งบอกเหตุหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเอามาฝากคุณผู้ชมว่าการทำธุรกิจขายตรงนะครับจะต้อง
ใช่
เข้าไปพิจารณาดูนะครับโดยเฉพาะในองค์กรหรือคนที่จะคิดร่วมงานกับใคร
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเออผู้นำเราเป็นใครมาจากไหน
เป็นยังไงต้องศึกษาข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะคะ
นะครับซึ่งปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนโดยเฉพาะ upline downline นะครับหรือแม้กระทั่งโยงไปถึง
ค่ะ
sideline นะครับมันก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรเดียวกันนะครับซึ่งมีปัญหาเยอะพอสมควรเรื่องนี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้จะยกกรณีศึกษาสัก
อืม
สองสาม เคสแล้วกัน
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับว่าปัญหา
ค่ะ
upline กับ downline เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวสินค้าดีนะครับการทำธุรกิจขายตรงแม้ว่าสินค้าดีตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับสามารถที่จะเรียกร้องความสนใจนะครับสร้างกำลังซื้อจากผู้บริโภคได้ดีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวผู้บริหารดีนะครับอันนี้ก็เป็นทุนประเดิมที่บริษัทขายตรงควรจะมีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะไม่ค่อยพูดถึงก็คือผู้นำนะครับหรือหรือแม่ทีมที่เป็น
คือ ผู้นำ
upline เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น อิทธิพลของแม่ทีมหรือ upline มีมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กรเหมือนกันนะครับก็คือหลายๆ
ค่ะ
ครั้งเราจะเห็นว่าถ้าแม่ทีมร่วมงานกับผู้บริหารอย่าได้อย่างราบรื่นนะครับไม่มีปัญหาไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีกรณีอะไรเกิดขึ้นนะครับการขับเคลื่อนมันก็จะไปได้สวยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับผู้บริหารหรือองค์กรกับแม่ทีมนะครับเริ่มมีปัญหาระหองระแหงกันนะครับมันก็จะมีปัญหานำไปสู่ downline ทั้งหมดหรือ มันจะสั่นสะเทือนไปถึงความเชื่อมั่นนะครับในองค์กรนะครับสุดท้ายมันก็จะทำให้ต้องถอยหลังกลับเข้ามานับหนึ่งกันใหม่หลายๆครั้งอันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆในวงการขายตรงนะ
ค่ะ บ่อยๆเลย ค่ะ แล้วในส่วนของปัญหา upline downline ที่ที่มีบ่อยๆเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเคสไหนบ้างคะ วิธีการไหนบ้าง
ส่วนมากที่เห็นนะครับก็คืออมาจากสิ่งที่ upline สอนให้ downline ทำ
ค่ะ
ว่าควรได้ทำอย่างนี้คุณอัจฉราคุณทำอย่างนี้นะคุณควรทำอย่างนี้นะแต่ตัวเองไม่ทำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเออทุกวันนี้ downline มีหน้าที่อะไรเป็นเสมือนหนึ่งทาสรับใช้
ค่ะ
upline หรือเปล่าขณะเดียวกัน upline ก็จะต้องสร้างบทบาทความเป็นผู้นำของตัวเองนะครับเข้าไปดูแลในทุกๆเรื่องของ downline เท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกนะครับก็คือคนที่ มี ผู้นำอยู่ในองค์กรของตัวเองนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรนะครับ เพราะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบมันมีอยู่เยอะนะครับคือผู้นำองค์กรหรือเป็นแม่ทีมใหญ่ๆจะเห็นได้ชัดว่าเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นไปยืนอยู่บน
ค่ะ
ในอันดับต้นๆขององค์กร
ค่ะ
นะครับแต่พวกที่มาข้างหลังเนี่ยก็ค่อยๆลำเลียงค่อยๆทยอยเข้ามา
ค่อยๆทยอยขึ้นไป
ค่อยๆทยอยขึ้นมาเข้ามาเป็น network ให้กับเขาเป็นมือเป็นเท้าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมีคนรู้สึกมีเยอะนะครับในหลายๆบริษัทว่าเออมีคำถามว่าบริษัทนี้นะครับผู้นำวันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าตาบางทีก็ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลย
เออว่าเบอร์หนึ่งของเราคือใครบางคนยังไม่รู้ว่าองค์กรของเราเนี่ยผู้นำต้นสายของเราอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเป็นใครนะครับ
อืม ค่ะ
มันทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินนะครับยิ่งองค์กรใหญ่มากมันก็จะมีช่องว่างระหว่างความรู้สึกตรงนี้พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยตัวคน
ห่างเหิน ค่ะ
ที่เป็นผู้นำก็จะต้อง ส่งผ่านในเรื่องของความรู้สึกหรือถ่ายทอดเรื่องของเทคนิคในการขายหรือทำยังไงถึงจะสร้างให้ลูกทีมของตัวเองเติบโตขึ้นมาเหมือนกับที่ตัวเองทำเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นเป็น เป็นสภาวะต้องจำยอมนะครับทุกคนที่มาเป็น
ค่ะ
downline นะครับเราจะไปบอกว่าทำไมแม่ทีมได้เยอะเราได้น้อยอันนี้มันเป็นกฎธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่หลายๆคนที่เราเห็นมาก็คือว่าปัญหาแม่ทีมกับลูกทีมเนี่ยมักจะเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึก
กฎธรรมชาติ ความรู้สึกใช่ไหมคะ
ครับความรู้สึกในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เพราะว่าทุกคนที่มาทำงานตรงนี้ก็ หวังที่อยากจะเติบโตนะครับแต่ว่าในเมื่อ
อืม
ธรรมชาติกำหนดให้ว่าคุณต้องอยู่ข้างล่างเขา
ค่ะ
นะครับคุณก็มีหน้าที่ทำของคุณไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องสร้างความรู้สึกที่ดีนะครับภายในองค์กรต้องหลอมให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าหลอมไม่ได้ก็คือสร้างความรู้สึกแตกแยกเกิดขึ้นนะครับองค์กรมันก็ไปไม่รอด
ค่ะ
นะครับคือทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายขายตรงหรือองค์กรธุรกิจทั่วไปนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้า ทุกคนคิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะไปขึ้นยืนอยู่บนหอหอคอยงาช้างนะครับนั่งรอรับผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับปล่อยให้ลูกทีมทำงานไป
ค่ะ อืม
อย่างนี้มันก็ทำให้ความรู้สึกขวัญกำลังใจมันก็เสื่อมถอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีเคสตัวอย่างนะครับ
อืม อืม ค่ะ
น่าจะเป็นทักวันพรุ่งนี้แล้วกัน มันจะมีเคสจาก กรณีของประเทศอเมริกาซึ่ง
ค่ะ
ถึงขั้นต้องฟ้องร้องกันแล้วก็มีการดำเนินคดีกันนะครับก็จะมาดูกันว่าปัญหาระหว่างบริษัทรวมถึงตัวแม่ทีมรวมไปถึงคนในองค์กรนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์หน้านะครับซึ่งตรงนี้ก็อยากจะสรุปย่อๆนะครับก็คือปัญหาเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
upline downline นะครับเราก็คงจะต้องเอามาสาธยายกันอีกหลายกรณีนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
หลายๆคนที่ทำขายตรงเนี่ย บางครั้งถูกชักจูงเข้ามาแล้วนะครับ สร้างความฝันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ออกแบบวิธีการทำงานให้เขาปล่อยให้ไปทำงานกันโดยที่ ไม่
ไม่มีข้อมูลไม่รู้อะไรเลย
ไม่มีข้อมูลไม่มีฐานข้อมูลสองเวลาลูกค้ามีหมายถึง
ค่ะ
จะแนะนำเครือข่ายนะครับมีรายชื่อลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งแม่ทีมควรจะเข้าไป
ค่ะ
สนับสนุนบ้าง
สนับสนุนดูแลลูกทีมด้วยนะคะ
ครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ซึ่งเราจะต้องเอามา สาธยายกันในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอาจจะคุยเรื่องนี้เยอะเยอะนิดหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าวันนี้เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับก็อาจจะขอสรุปย่อๆแต่เพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ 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 เอาละค่ะ หมดเวลาของเจาะลึกขายตรงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ